ที่ผมเอาใหม่ครับผู้ชม กินนะผมอัดตัวนะครับผมเอาใหม่ เออ อุ้ยกับตายนะครับผู้ชมถ้าผมสู้ต่อไปนะผมโดนผมจะอัดตัวเขานะ ผมไม่สู้นะผมไม่สู้ผมไม่สู้ หรือว่าจะสู้วะ อ๋อ ไม่เอาวะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เป็นไปนะครับผู้ชมเป็นไป อ๋อ มาผู้ชมผมเอาละ เอาไป อุ้ย อุ้ยเขาหัวไม่ตายผู้ชมดูเฮ้ย เฮ้ยเขาหัวน่ะไม่ตายเฉย แค่แม่งกูอัดตัวหลายครั้งแท้ ผมไม่เอาทุกคนครับผมไม่เอาผมอัดตัดออกนะครับผู้ชมตัดออก ถ้าอะไรผมอัดตัวผมอัดคอตัดออกนะครับ ผมขี้เกียจผมขี้เกียจ ลบคลิปออก ผมแบบถ้าอะไรผมอัดตัวผมก็ขอโทษอภัยนะครับ โอ้ ทุกคนครับทำไมผมมีแต่อัดตัวครับผู้ชมครับ อืมอัดมันไม่ขึ้นหรอกครับผู้ชม เฮ้ยผมจะโอ้ ไม่เป็นไรครับผู้ชมผมจะลงให้ได้ผมลงอยู่แล้วครับผู้ชมค่าเนี่ยเอาตัวอันไหนไม่เอาตัวผมก็ลงอยู่แล้ว โอ้บ้ายังมาหากู เออโอ้ อุ้ยเกือบตาย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยโอ้ยเขาจะตายเขาจะตายเขาจะตาย โอ้ทุกคนผมตาย จะตายไปคนโอ้เกิน ไม่จะตายตลอดเลย โอ้กดไม่ติดว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาที่ผมกดหาย เมื่อกี้ที่ผมผมกดนะ เออ ตายแล้ว ไม่เป็นไร เอานี่ผมเอาจริงแน่ทุกคนผมจะดึงดึงเอาดึงเอาจนจนไส้ขาดเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ใครอัดตัวผมวะ เออ อืมอืมอืม ตายปัญญา ตายแล้ว ทุกคนครับผมผมตายก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมก็ยังยิงหัวให้ทุกคนดูครับ ถ้าอันไหนยิงตัวผมก็ตัดออกนะครับ เฮ้ย ใจดีนะครับน้อง เออน้องก็เล่นหัวจังวะ ทุกคนดูไอ้คนเนี้ยมันยิงหัวแต่ผมเลย ว้าว ตายตายตาย นั่นไงผมว่าแล้วผมต้องตาย เออทุกคนครับผมจะไม่แพ้ครับผมจะไม่ยอม ผมสู้ไม่ได้ อ๋อ ดึงขึ้นฟ้าเลยเว้ยผมเมื่อกี้เนี่ย อู้กับตากับตาใจเย็นใจเย็น สติปัญญาปัญญาเกิด ตั้ม ผมคืออายุโอเค แต่ครับผมอัดตัวโอ้จ้าปะจ้า ทุกคนครับเขาเล่นพวกอัดตัวอุ้ย อุ้ยโอ้ ว่าแล้วกูต้องตาย มาดิ เออ ฝ่ายิ่งหยังอู้ ป๋าลุมเลยทุกคนมันลุมผู้ ป๋าลุมเออ ซาตัวอยู่นะครับแก๊งนี้ เนี่ยหัวกระบาลโยก โอ้โอ้ my god โอ้ my god กูตายแล้วเกินไป นี่ตาเนี่ยผมมาจริงแน่ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เฮ้ยหัวนะ เอ้าเฮ้ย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 ทำไมผมตัวผมยืนวะ มันมันมันทำไมยืนยิงวะ เฮ้ยมันกดปุ่มได้ทุกคน ไป เฮ้ยโคโน่โคโน่มาเหรอโคโน่เหรอโอ้ ตาย สุดต่อไปได้ อุ้ย โอ้ตายเลย มาทุกคนเฮ้ยทำไมผมกดมาต่อหน้าอีนี่วะ เฮ้ยว้าพระเจ้าเจ้าเฮ้ยประมาณ เรามาเลยต่อสู้กับเราโอ้ย เอ้า อย่างว่าคือตาย โอ้โหทุกคน เห็นแล้วทุกคนมันอยู่หลังผม อุ้ย ป๋ายิงตัวผมด้วยนะ มาดิ เฮ้ยอะไรวะทุกคนกระบาลผมโยกเลยผมตายแล้วเหรอ โอ้ทุกคน อย่านะเว้ยทุกคน ผมจะไม่ยอมแพ้เนี่ยเพื่อคนคนเพื่อคนดู อ๋อมันก็ ว้าว ตายเลยอ่ะ ตัดออกนะครับตัดออกตัดออกตัดออกเลย อืม เมื่อกี้ผมตึงไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมตึงไหม ข้าหัวกระบาลโยก เฮ้ยอันนี้สมาร์ทต่อยกว่า เฮ้ย อืม มองกับไม่ทันนะน้อง ตัดออกตัดออกครับชมข้างในข้างไหนผมตัด ตัดอัดตัวนะตัดออกตัดออก ผมไม่ชอบ อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ตายเลย มาดิ อยากเดินกับบานโยกน้องๆ พูดเร็วพูดเร็วพูดเร็ว ตัดออกเลย ที่ผมยิงหมดแบบนี้นะคือแบบเหมือนการแสดงหนังเอ้ยอะไรวะ โอ้ก็ตาย อุ้ย ใครยิงวะ อุ้ยไอ้โปเหรอวะ ไอ้ไก่ยิงผมเหรอทุกคน จะหน้าให้ดู มันไม่หัววะทุกคน เลยไม่ขึ้นหัวเลย อุ้ยเกิดขึ้นเหรอ ขอเดินอุ้ยเขาหัวละ โดน โดนเกิด มาว้าว อุ้ยอุ้ยทุกคน จะตายจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีลูกซอง ผมช่วยไม่ได้ โอ้โดนยิงหัวเลยทุกคน ผมจะฆ่าถึงยี่สิบเก้านะผมถึงจะ ปิดคลิปนะครับ โอ้ตายว่ะกดท่าไม่ทัน อุ้ยตัดออกตัดออก ผมไม่ชอบ ถ้าอะไรผมตัดตัวผมขอให้ด้วยนะครับ เอ้ากูตายไอ้สัตว์ โอ้ตายทุกเกมเลยทุกคน อุ๊ย อะไรวะ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบนะหลบนะ โอ้ หลบแล้วผู้ชม เฮ้ยอีนี่เอาตัวผมอ่ะผู้ชมว้าย โอ้ยทุกคน โอ้ยจะตาย ไปน้อง โอ้ยว้าย ตายแล้วเหรอ แป๊บเดียวขอไม่เดียว ทุกคนกดไลค์ผมด้วยนะครับ ถ้าใครดูนะ เฮ้ย อ๋อมันก็ตายตายตายเลย อ้าวทำไมมันดึงไม่ติดวะ ผมถึงยี่สิบเก้านะผมจะปิดคลิปเลยนะครับชม เย้ทุกคนผมเข้าหัวเลยนะทุกคน ตึงว่าตึงอ่ะ เย้เข้าหัวแล้ว อุ้ยทุกคนผมจะตาย ผมก็จะตายจะตาย อ้าวมันอีกแล้ว ไอ้อีคนนี้อ่ะ เรื่องของผมแน่ๆเลย สองสาม สาม เอ้าเดี๋ยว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 แม่ข้างหน้ามันไม่ยิงเอ้าเอาข้างหลังมันยิงผมเหรอ อีเชี่ยเอ้ยอัดตัวกู อัดหัวหรือว่าอัดหัวล่ะ หาคนครับผู้ชม เวลาผมดิ่งเนี่ยมันดิ่งยากนะเฮ้ยเปิดโคโน่เหรอเนี่ยก็ต้องเปิดนี้ในกัน เฮ้ยเจ็บแล้วนะ หัวแตก ยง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 ทุกคนดู ผมแปลงร่างมานี่มันเดือด เข้าหัว ตายแล้ว ทุกคนใกล้จะถึงยี่สิบเก้าแล้ว ใกล้ถึงยี่สิบเก้าผมจะปิดคลิปเลย เล่นท่าก่อนละกัน ผมมาเพื่อนผมมา โอ้ยเพื่อนไม่กล้าผมนะ เฮ้ย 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 นิดเดียวเลย เฮ้ย ผมต้องจริงซะแล้ว ตัดออกครับชมตัดออก เฮ้ย ว้ายว้ายว้าย อีกสองเกมครับผู้ชม อีกสองเกมผมก็ปิดคลิปแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หรออุ้ย หลบไม่ทัน หลบไม่ทัน อุ้ย ตายเฉย มาทุกคนผมขอร้องแล้วผมจะขออัดตัวแล้วกัน เอ้ยผมขอใช้ปืนนี้แล้วกันปืน เออปืนไหนวะ ปืนลูกซองละกัน มันนานถึงยี่สิบเก้าผมก็เอาลูกซองเลย ไป เอาละคนตัว หัวนะครับ อืมตายปะ โอเคครับผู้ชมผมไม่บายแล้วแล้วกัน คลิปหน้า